มึงสรุปพีพีบิวกินเขาเป็นอะไรกัน จากใจนะก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาเป็นอะไรกันแต่คนตั้งกระทู้เป็นอะไร เออเรื่องชาวบงชาวบ้านเรื่องดารงดารานี่ต้องการใช่ไหม เสพแต่เรื่องส่วนตัวไม่เสพผลงานเหรอฮะ ไปเดี๋ยวมาดูว่าชาวเน็ตและทับคอมเมนต์พูดถึงประเด็นนี้อย่างไรครับ อยากรู้จังเลยปะรีบข้ามไปดีกว่า แหวนเพชรที่บิวกินซื้อให้วันเกิดก็ ห้า เอ็ม บวกบวกคิดว่าน่าจะเป็นเพื่อนกันค่ะแล้วก็อืมจับค่ะแล้วก็หน้ายิ้ม <laughs> ก็มีความเป็นไปได้นะฮะ เออเขาจะเป็นอะไรกันก็เรื่องของเขาเพราะว่ามันเป็นเรื่องของคนสองคนว่าจะเป็นเอ้ยเขาโอเคที่จะซื้อให้นู่นนี่นั่นเออ แล้วเขาไม่ได้ไปทำแบบให้รู้สึกว่าไปหลงกลหรือว่าไปลงไปหลอกอะไรแล้วก็แล้วกันด้วย เดี๋ยวไปดูว่าชาวเน็ตเขาพูดถึงประเด็นอย่างไร <laughs> อยากรู้เหมือนกันไปไปดูกัน